สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับพวกเรา
ะพวกเรา
พวกเรา
มิสเตอร์ทีม
MR.TEAM
MR.TEAM
ครับ
ค่ะ
เธอไม่เคยบอก
เราตอนแรกเราตั้งใจว่าจะทำซิงเกิลภายในปลายปีนี้ แต่ว่ามันพลิกแผนพลิกแผนตรงที่ว่าทางผู้ใหญ่ได้ได้ทางผู้ใหญ่ที่เราแบบนับถือกันแล้วก็คือทำงานร่วมกันมาอะไรเงี้ยฮะเขาได้ไปดิวกับทาง ไอ เว็บ ทางคุณพี่สอง ก็คือทางพี่สองเนี่ยเขาบอกว่า โอ้ MR.TEAM มาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ให้เลยดีกว่าไหมอะไรเงี้ยก็ลองคุยกันจนโปรเจกต์มันผ่าน แล้วก็มาถึงพวกเรา พวกเราตั้งใจว่าทำซิงเกิลก็เบรกก่อน งั้นเอาคอนเสิร์ตใหญ่ก่อนดีกว่า
อยากได้ยินสักคำ อยากให้บอกสักที คิดกับคนคนนี้ยังไง
มีก็คือบ้านที่ไกลอย่างเดียวฮะอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรครับ
แต่ตอนนี้ย้ายมาแล้วค่ะย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลยค่ะ
ครับ ปัญหานั้นก็โดนขจัดไปแล้ว
อ่า
อุปสรรคนั้นก็ไม่มีไปแล้วฮะ
ใช่
เธอแค่เพียงบอก
ก็คือได้กลับมาร้องเพลงของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็ที่สำคัญจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันผ่านมาแล้ว สิบสอง ปีนะคะ เราจะได้เจอแฟนเพลงตัวจริงของเรานะคะ ซึ่งมันตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังซุ่มซ้อมกันอย่างหนักเลยค่ะ
ผมก็ดีใจนะที่ได้กลับมาทำเพลงของตัวเองงานตัวเอง ปกติก็เล่นเล่นอยู่ตลอด แต่คือเล่นกับให้คนอื่นอะไรเงี้ย
ก็คิดถึงฮะก็ก็คิดถึงเพื่อนๆเสมอถึงแม้ว่าจะไปทำงานกับใครผมจะเปลี่ยนนามสกุลไปขนาดไหนยังไงคนก็ยังจำผมว่าต้า MR.TEAM อยู่ดีนะฮะ
ครับ
ใจหายไปเลยหายไปในอากาศ ลอยไปกับสายลมไปสู่ความเหงา ใจหายไปเลยเหลือเพียงความว่างเปล่าอืม